สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่อ่า Devil May Cry Devil May Cry เล่นเล่นอะไรดีอะเดี๋ยวนะผมขอขอปรับเมาส์ก่อนนะ ใช้เมาส์ช้า อ่า Mute all music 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 ครึ่งหนึ่งพอ sound ลดลงหน่อย Subtitle on นะฮะ โชว์ trailer อ่ากราฟิก ก็เอ้ย ปรับไม่ได้เนี่ยผมอัดวิดีโออยู่ใช่แล้ว ปรับไม่ได้ มา mission หนึ่ง Nephilim Fall start เลยดีไหมอะ shop ก่อน <laughs> เนื่องจากอ่าอาจจะมีคนถามบ้างนะว่า ทำไมไม่เริ่มเล่นใหม่ เอ่อตอบได้เลยว่าถ้าเริ่มเล่นใหม่มันจะยังไง มันจะลำบากมากเลย <laughs> start mission ไป คือแบบว่ายังไงอะ ด่านหลังๆอะถ้าเกิดว่าไม่เล่นด่านเดิมๆซ้ำๆแบบอัปเกรด skill ไว้อัพของอัพนู่นอัพนี่ มันจะผ่านลำบากฮะ เพราะว่าเคยมาก่อน เฮ้ย มีเสื้อในด้วย อะไรอะ ยังคงกินพิซซ่าเหมือนเดิมนะครับแหม จากอ่านบทสรุปทั้งห้าภาค เหมือนภาคนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย เพราะว่าเหตุการณ์นี้ ดันเต้ยังไม่รู้จักกับเวอร์จิลเลยซะด้วยซ้ำ
The masked lunatic you saw there claims to represent an organization called the Order.
ตอนนี้หิวข้าวฮะ <laughs> หิวจุงเบย
Now, this group has claimed responsibility for several serious attacks in recent weeks.
อื ม อ่าส่วนโปรเจกต์
He is undoubtedly a traitor
Resident Evil ก็พักสักหน่อยนะเหนื่อยมากเลย
and a terrorist. And I, for one, am not for the death penalty. So, only one way to do it. Illegally shoot the son of a bitch. This is Bob Barbas, just doing God's work.
Dante! Get out of there! You're in danger!
Who are you? What do you want?
You were careless. You left a trail. Now he's on to you.
What are you talking about? Who's onto me?
The hunter demon. He's here.
มาแล้วครับผม
He's dragging you into limbo.
Demon scum.
It's too late. You're gonna have to fight your way out.
Shit. Back in limbo.
อะไรเนี่ย กลับมา กลับมาโลกลิมโบอีกแล้ว
Bad day for a hangover. Get your filthy fucking claw off my trailer.
เฮ้ย แปลงร่าง ใส่เสื้อพิซซ่าบัง ใส่กางเกง ตูดบัง เตะขวด สวมรองเท้า เออ อะไรนะ อะไร ซับ โอ้โห อะไรเนี่ย
Missed.
พลาดนะเว้ย เขาว่างั้น เฮ้ย ลูกกระจอกมา เลเซส สไตรเจน อ่านถูกปะวะ
Time for a little rebellion. You wanna fight? Let's go.
อยากสู้ใช่ไหม ได้เลย มานี่คุยกันก่อนน้อง คุยกันก่อน คุยกับพี่ก่อนนะน้อง ยิงยิง เตียบเตียบ โอ้
Words from a bleeding mouth.
โอ้สบายชิวๆสิวๆถ้าลองเล่นใหม่สิ
This way.
โอ้โหอย่างลำบากบอกตรง
Who said that?
เล่นใหม่นี่ลำบากมากอะ ฉากนี้
My guns?
ฉากนี้จะมีฉากเก็บปืนอยู่สองแบบ ถ้าเกิดเราวิ่งไปทัน มันจะกระโดดเก็บปืนเลยโดยไม่ต้องไต่รถบัสนะ เฮ้ย เฮ้ย ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย นี่นะ อ่า มาถึงจะกระโดดเก็บปืนเลย
Ebony, ivory, Mister Girls.
ยิงไม่เข้า <laughs> หน้าปีศาจแม่งกวนตีนดีวะ <laughs> เฮ้ย อย่ามายุ่งกับกู
Target practice. Right on cue.
เอาไว้นี่ เฮ้ย เฮ้ย บ้านะ ส่วนใหญ่จะใช้เลเบเลียนซะส่วนใหญ่
Dante! Don't shoot! My name is Kat. I'm not a demon. I'm still in the real world. You're in limbo.
How come I can see you clearly?
I'm a medium, a, a psychic. I can phase into limbo and communicate with you. I can see you, talk to you, but I'm not actually in limbo with you.
And if I pull the trigger?
I'll die. I'm risking my life here for you. I want to help.
I don't need your help.
ฉันไม่ต้องการ ให้เธอช่วย
The hunter has dragged you into limbo. I can get you out.
I've been down here before. I know how to get out. You fight whatever shit-sucking demon dragged you in here.
You don't want to fight the hunter. He's not your regular demon. Follow me, now.
ไม่ได้ถามความสมัครใจกูสักคำ
Where'd she go?
อ่า ทางนู้น ทางนู้นจะเก็บของได้นะ ตรงนู้นจะมีกุญแจ นี่ทางนี้ ทางนี้จะมีกุญแจ กุญแจ เอ่อ กุญแจทองแดงนะ ผมจะเปิดประตู Secret Mission นั่นเอง ไปเลย ไปเลย เบเบสถานฟ้า เฮ้ย อ่า ทางนี้นะ ถ้าเกิดเราได้อาวุธสีฟ้ามาก็จะสามารถ ไปได้ นั่นเองเห็นไหม ไปแล้ว เอาแล้วเดี๋ยวไปเก็บลอสโซกันตรงนี้ โอเคครับผม ไปละ กลับกลับกลับ ไป ไม่จำเป็นจ้า
Is that my coat? How did it get up there?
เออ อ๋อ ได้เสื้อโค้ทคืนแล้วเนี่ย
Sweet.
เฮ้ย เฮ้ย หนีดีกว่า
Breaking news. We go live to our eye in the sky. Steve, I can't believe what I'm seeing.
เนื่องจากโลก โลกของมนุษย์และโลกลิมโบมันก็เชื่อมต่อกันนะนะอย่างว่า เฮ้ย โธ่โดนเลย หมุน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 
Hey! Get down here and fight!
โดนเลยพลาดเลย เอ้ย จริงๆเราเดินไปเลยก็ได้นะเนี่ย <laughs> ลืม จริงๆเราเดินไปเลยก็ได้นะ ไม่ต้องไปสู้ไปอะไร
Get lost! Oh shit!
<laughs> โอ้ย โอ้ย เวรกรรม ไหน ทางไหน ทางนู้น ทางนู้น อันนี้เป็น อ่า Secret Mission นะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูกัน ใช้กุญแจ ไอ้ทุย กุญแจทองแดงเปิดนะ อ่า Copper Air Brown Kill all enemy within the time limit enemy only take damage in the air เฮ้ย เหนื่อย พูดง่ายๆเลย ฆ่ามันให้ตายตรงกลางอากาศนี่แหละ ก็คือลากมันขึ้นมา อ่า แค่นี้ก็ผ่านแล้วครับผม ถ้าเกิดผ่านก็จะได้ Blue Orb มา เป็นชิ้นส่วนของ Blue Orb เย้ มา <laughs> หัวทิ่ม หัวทิ่มเลย ส่วนอันนี้ต้องใช้ อ่า ใช้ขวาน นะ นี่ไง ต้องใช้ขวาน แล้วก็จะมีล้อโซ่ให้เก็บกันนะจ๊ะพี่น้อง ซึ่งแน่นอนฮะ เกมสไตล์ Devil May Cry ต้อง ต้องมีการกลับมาเล่นด่านเดิมซ้ำ เพราะว่าปริศนาแต่ละอย่างมันจะใช้ไอเทมในการปลดล็อกไม่เหมือนกัน ส่วนทางนี้ก็จะมีล้อโซ่ให้เก็บเหมือนกันนะ นี่อยู่ อ่า ตรงไหนวะ ไม่ ไม่มี เวรกรรม <laughs> จำผิด กรรม กรรมเบย อะไร อะไร ตัวละหนึ่งก็มีค่านะครับแม่ ไป
Exit. Good.
ทางออก เยี่ยม stop เขาบอกให้ stop แบบว่า งั้น
Not good. Yeah, whatever.
โอ้เย่ไปแล้ว เฮ้ย มาไงเนี่ย
Hmm?
งงงง
Not in a million years.
That won't work.
Why not?
He's bulletproof.
There's a rift up ahead!
เฮ้ยเฮ้ย
We'll take you back to the real world.
เอ้าอุ้ยเกือบแล้ว
Come back for them, Hunter.
จริงๆเรายิงเสาเก็บแต้มไปเรื่อยๆก็ได้นะเนี่ย เห็นไหมครับ ยิงเสาเก็บแต้มไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราไม่ฮะ เราจะรีบเอ็น <laughs> รีบเอ็น พูดอย่างกับ ดอท เอ <laughs> พูดอย่างกับเล่นฮอน
Okay then. Let's fight.
มา
Dante, wait! It's working. You can fight him now. It won't be easy.
อ้าวแผลเปิดแล้ว ฮันเตอร์ อ้าว แผล เปิดแล้วเจอกัน
Hunters are brutal fighters.
So am I.
Dante, can you still hear me?
Yeah, I hear you.
Attack its face!
Whoa, you feel it now, don't ya?
ยิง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  อุ๊ย โอ้โห รุนแรง อะไรเล่าเฮ้ย โอ้ย เอาแรงกูคืนมา ซ้ำซ้ำเข้าไป ซ้ำเข้าไป ซ้ำเข้าไป ไปไหน จะไปไหน อันนี้ต้องยิงนะ เออ ต้องยิง ยิงจนกว่ามันจะหล่นลงมา ยิงไปเรื่อย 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 เออ
Do you fucking demons even feel pain?
เย่ วิน วินแล้ว เย่ เยี่ยม เหมือนโกงไงไม่รู้ <laughs> แล้วเล่นจบมารอบนึง
Game over. Son of who? Poor mother. I don't know my mother, but if you're calling me a son of a bitch, you wouldn't be the first.
<laughs> ว้า น่าสงสาร เหมือนโกงไงไม่รู้ เราเล่นจบมาแล้วรอบนึงเนี่ย <laughs>
My mother. I barely remember her.
แม่เป็นเทวดานะ พ่อเป็นแบบเจ้านรกอะไรงี้ เละครับ สวนสนุก <laughs> เละครับ อันนี้เป็นโลกแห่งความเป็นจริงนะ เละ ก็จบไปแล้วนะสำหรับ mission ที่หนึ่งนั่นเอง
Are you okay, Dante?
นายโอเค ไหมดันเต้
How do you know my name?
My boss knows you. He wants to meet. Please? I helped you back there.
I didn't ask for your help.
ทำไมฉันต้องช่วยเธอด้วยเนี่ย ไปเถอะ สุดท้ายเขาก็ไป <laughs> แคทนมใหญ่มากเลย เฮ้ย น่าโดน
We know all about you, Dante. I'm with an organization called The Order. Heard of it?
Something to do with that masked freak on the net?
That's my boss.
เกลียดในนักข่าวนี่มากเลย
Wonderful. Can't wait.
Raptor News Network
We just received reports of a terrorist attack that has taken place at the Bellevue Pier in the Western District of the city. Police are asking the public to remain vigilant. Further terrorist attacks could take place anywhere, anytime, and when you least expect them.
นี่เลยตัวบงการ
We have your scent, son of Sparta. Now it is just a matter of time.
จบไปแล้วนะสำหรับ mission ที่หนึ่ง Devil May Cry ห้า หรือเปล่าก็ไม่ทราบ สาม เอส แน่นอนฮะ Style Point ว้าย Time สอง เอส เอง ส่วนของก็เก็บครบนะ สาม เอส ส่วน Completion เนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งของคะแนนในการปลด สาม เอส ในแต่ละ mission เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดของเราเก็บไม่ครบอย่างกุญแจ ประตู mission แล้วก็ Lost Soul หกดวง ก็ถ้าเก็บไม่ครบ ก็แน่นอนฮะ มีผลกับคะแนน ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ